สวัสดีครับพี่
ไอ้เชี่ยกูหลุดไอ้สัตว์ภูเขาไฟปะทุอีกครั้งที่ลาวาบักกับการเติม Robux ที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมโปรโมชั่นการเติม Robux ที่จุใจ แถมปลอดภัยอีกด้วย อีกทั้งรับกด game pass ใน map สุดเดือด อาทิเช่น Blox Fruits King Legacy Shindo Life และอีกเพียบ ยังไม่พอมี toy code ขายอีก เอาทุกอย่างเลย ไปจับจองกันได้เลยที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างเลยนะ
พี่มี เดี๋ยวรายงานกับ FC หน่อยเนี่ย FC พี่เนี่ย
สวัสดีครับเราหนีพี่ทำไมอ่ะ เฮ้ยเราเปิดคลิปพี่ทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้เรื่อง
พี่จากใจพี่คือเขาเห็นพี่จนแบบสติแตกแล้วอะว่าง่ายๆแบบสติระเบิดไปแล้วอะ
โอ้โห thank you นะ thank you มากๆเลยนะ ติดตามนานๆนะ
มาพี่ถ่ายรูปมันมา
อ่ะ
ถ่ายรูปนะขอถ่ายรูปหน่อย
มาขอเท่แบบเท่ๆเลยมา
แต่มันมืดนะตรงเนี้ย
ถ่ายเสร็จปุ๊บโพสต์ด้วย แล้วพี่ก็เห็นว่าไอ้ดำดำโป เอาไปประจานด้วย
เดี๋ยว
ไอ้ดำมันโป
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ thank you มาก
10 ล้าน sub ไวๆครับพี่10 ล้าน sub ไวๆ
โอ้โห
พี่เดอะสกาเลย
โอ้สาธุสาธุเจอกันนะทุกคน
เจ้าซื้อยังก่อนเอ้ยเจ้าซื้อยังก่อนบอกซื้อเจ้าก่อนเจ้าเฝ้าเรียกไปใช่เลย
ไปซื้อไอครับ
ไอ อันที่แปลว่าน้ำแข็งนะ
แมนครับ
ใช่ไหมเจ้าคือคุณวะคือเคยปอน
แน่นอนดิขอยุนาหารบอก
นาหารเดียว
เย่
โอ้ไปอันมือนั้นเนี่ยที่ไปเต้นรถแฮนนะ
อิหลีดิไปแล้ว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 
โอ้โหเนี่ยกูว่าอยู่คุณแม่ กูก็ว่าอยู่ยืนหนาลานใครเบียดกูก็ว่าอยู่คุณ
<laughs>
ป้าเจ้าตังไม่เจ้าตังใส่ไม่เติมเกม
ผมอาศัยความหล่อจากหน้าตาล้วนๆครับ
ผมบอกแล้วที่ผม
โอ้โหดังมาก
พี่ไอ สวัสดีครับพี่ไอซ์สลอ
โอ้ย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 ตกใจกันไปเปล่า
ได้ไหมเนี่ยพี่ชายจำผมได้ปะเนี่ยพี่ไอซ์
พี่จำได้เราเคยออกคลิปพี่
ใช่ใช่ที่ผมเคยออกคลิปพี่ไง
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่เลย
นี่พูดเรื่องอะไรอะครับ
ได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินครับแต่มันเบามากนะครับ
เราก็ว่างั้นเนี่ยเสียงดัง
อะไรครับพี่ชอบกินนะขอไหมครับ
ไม่ชอบครับ
มีนอตเทลล่าด้วยนะ
อะไรนะ ผมอร่อยกว่าโตเกียวอีกอะ
เฮ้ยแน่นอนครับ พวกพี่ว่างกันปะครับ
อะไรนะครับ
พวกพี่ว่างกันไหมครับ
ว่างมากเลยครับ
ว่างมากผมไม่ได้จะฝากหน่อยนะครับ
โอเคครับ
ผมฝากช่องผมใน YouTube ได้ไหมครับทำ YouTube ด้วยนะ
เดี๋ยวไปติดตามครับ
อุ้ยขอบคุณครับ
ใส่ พิมพ์ได้ไหมครับพิมพ์ชื่อ
นี่เลย
โอเคครับเดี๋ยวไปตามนะครับ
ครับขอบคุณครับ
หวัดดีเว้ย
อะไรครับพี่อันนี้ให้คุณโต้ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ยโต้ยเด็กเหี้ย
พี่เราไม่พี่
พี่กระตาครับพี่ไม่ได้ตั้งใจครับเด็กเหี้ย พี่สาวครับพี่สาวเจอพ่อเจอช่องผมไหมครับ
กดไปแล้วนะ
วิ ถูกช่องหรือเปล่าถูกใช่ไหม
ขอบคุณมากเลยนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ นั่นไงเหยื่อของเรา
สวัสดีครับพี่ อ้าวพูดไม่ได้เหรอโถน้องตกใจหมดเลยสวัสดีครับ
โอ้โหเสียง
ขึ้นไม่ได้อะสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสุดสวยขอบคุณครับ
เฮ้ยชมมันสวยด้วยอะเขินเลย
เอาไอ้เชี่ยกูหลุดไอ้สัตว์นี่คุณนั่นแหละผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะมีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาสทีเชิ้ตเสื้อที่มี2ชั้นเสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกงแล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาวมีลายเซ็นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRockeR Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRockeR Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันสามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนโดยตรงเลยใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะขอบคุณมากครับ